รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
In the other side of window, it had waiting for someone to go. Sing always over the shoulder and go away. Say hi over 1,000 miles. Say hi for the best trip of life. Say hi in the sun from inside, it take me to the world wide. Let's say hi.
สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะ เช้าสดใสของวันนี้นะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่มัลดี
เย้
เย
ฟส์กันต่อเป็นไง้ คะได้พักผ่อนนะคะ ที่รีสอร์ทที่ชื่อว่า
อังสนาเวลาวาลู
อังสนา
เย้ที่นี่นะคะเป็นสถานที่พักผ่อนอีกหนึ่งที่นะคะ
ค่ะ
ที่สุดแสนจะโรแมนติกนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าพักผ่อนได้แบบอย่างเต็มที่นะคะ
ครับ
เก็บบรรยากาศได้อย่างจุใจเพราะว่าเป็นเกาะอยู่กลางมหาสมุทร
น้ำก็ใส
ที่นี่ ใช่ห้องพักก็สวย
ค่ะ
อาหารก็ดี
โอ้ขนมอร่อยด้วย
โอ้ อะวันนี้นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีที่พักผ่อนที่ดีแล้ว กิจกรรมที่นี่ก็สนุกด้วยเช่นกันค่ะ
อุ้ยอะไรอะคะ
วันนี้มีกิจกรรมอีกแล้ว
อุ๊ยวันนี้เยอะเพราะว่าเราจะไปเกาะฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนู้นได้ไหมว่ายน้ำไปเลยอ๋อ
ถูกพูดไปเลยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเหมือนกันการว่ายน้ำข้ามไป
เฮ้ยจริงเหรอคะ หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ก่อนหน้านี้ ได้เลยจ้าออกตัวได้ทุกครั้งเลยแต่ก็ลงเกาะทุกครั้ง
ลงก่อนแล้วลงนานด้วย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปก่อนนะคะ เวลาวารูฝั่งนั้นนะคะ จะเป็น sport centre กันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกกิจกรรมทำกันที่ฝั่งนู้นค่ะ
ไปเลยค่ะ
เล ย หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เหมือนกัน
ถ้าจะออกช้าอย่างเงี้ย ไปออกไปเลยพี่ติ๊ก
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
คนเรือบอกว่าถ้าโชคดีเนี่ยเราจะเจอกับโรมาเล่นน้ำด้วย
โอ้ ย
แชร์โล
เขาบอก
กำลังส่องอยู่
มาแชร์ location มา
แชร์โลมา
ปลาเฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ปลาแล้วช็อกโกแลตเป็นไงคะ
ไม่ได้โอ้โหเอาอีกแล้ว
ก็เห็นช็อกโกแลตมันไหลลงไปแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงค่ะ บนหาดนี้นะคะ แบบมีทั้งสปา
ค่ะ
sport center แล้วก็ marine center โดมนี้ก็คือ
ครับ อืม
marine center นั่นเองคราวที่แล้วเนี้ยที่เราไป snorkeling
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมายืมอุปกรณ์ที่นี่สำหรับคนที่ยังไม่มีหรือว่าใครอยากจะ diving ก็มาที่นี่ด้วยเช่นกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยแนะนำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งค่ะ ที่นี่เลยนี่คนดูดิวันนี้คนรอไปแบบ diving กันเต็มเลย
คนรอเยอะมาก
บางคนก็จะต้องมีการทดสอบก่อนกลัวแบบว่าไป panic อยู่บนกลางทะเลแล้วแบบฉันจะลงยังไง เหมือนออมอ่ะโอ๊ยออมหายใจไม่ออกเลย
อ๋อ
ไม่ใจไม่ออก
เออหายใจไม่ออกจริง
แต่ลงไปออมก็ยอมขึ้น
แต่ลงไปไม่ขึ้นเลย
แล้วบอกว่า พี่ติ๊กตอนอยู่ในน้ำมาหายใจออกพอตอนอยู่ข้างบนหายใจไม่ออก
ไปเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมของเรากันวันนี้ทาง sport center อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
อ๋อไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กันค่ะ โอ้ มีป้ายด้วย Angsana Resort ไปฝั่งนี้ค่ะ มาถึงนะคะ sport center กันแล้วใครอยากทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเอ่ย
ครับ
Jet Ski ค่ะ
ว้าวโอเค มีจัดให้มีเขามี Jet Ski
โอ้มีด้วยเหรออยากเล่นบาสอ่ะ
เพื่อนนะครับ
เฮ้ยมันจะมีไหมเล่า
เฮ้ย หัดดูบ้าง
เอาก็ sport center มันต้องมี
ตาเนี่ยลืมบ้าง
<laughs> ตา
เอาแต่ยายมาทำงาน ตาไม่เคยเอามาเลย
เตะบอลก่อนเตะบอล
ช่วยขำหน่อยกัน <laughs> ใส่แว่นดีกว่าปกปิดสายตาแบบ
เดี๋ยวมาทำกิจกรรมพร้อมกับเด็กๆกันดีกว่านะคะ ใครจะเก่ง ใครจะเสี่ยง ใครจะตกน้ำมาดูกันค่ะ มาเข้าไปติดต่อได้เลย
นี่
พร้อมพร้อม
พร้อมมากค่ะพร้อมมาก
เป๊ะ
มาเอ้า
เอาหน้าออก
แล้วโอ้โหเสร็จคนแรกเลยมองโอไนออก
เป็นคนที่เสียสละ
อ๋อ
ไม่อยากเล่นก่อนเอาแล้วออก
มันมีอยู่สองล
คิดนานมากฉันไม่อยากเล่นก่อน
โอเค
เอาแล้วออกแต่เป็นพี่ใหญ่จะเสียสละให้น้องไม่ได้
มา หนึ่งสองสาม
ำเฮ้ยเหมือนกัน
ถ้าจะออกช้าอย่างเงี้ยไปออกไปเลยพี่ติ๊ก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอางั้นแกสองคนไปฉุบไปแล้วกันไม่ใช่มองบนทะเล
อ่าเราก่อนสองคนมาว่าใครจะได้ก่อนเออป่ายิงชุบ
ไป
ชุบ อ้อมก่อน
แล้วจะเล่นทำไมอ่ะ
แล้วจะเป่าทำไม
เฮ้ยคนแพ้หรือคนชนะก่อนเนี่ย
โอเคไปเอาก่อนไป
มา
แพ้ก่อน
เราไม่ต้องเล่นเราให้น้องเล่น
เสียสละเสียสละ
เล่นสามเลย ไปเลย
โอเคค่ะ
ลุย
เป็นไงบ้างขึ้นมาจากการเล่น Jet Ski ถามออมก่อนเพราะออมไม่เคยเล่นมาก่อน
หนุกมากค่ะพี่ติ๊ก
แล้วยังไง
แต่ออมจะมีคำถามตลอดเวลาเพื่อนไม่กลัวเหรอเราก็กรี๊ดตลอดเวลา
โอ้แหกปากตลอดเวลาออม
นี่ มันไม่ได้นั่งรถไฟเหาะตีลังกานะ
ไม่คือเราแบบเราไม่ถนัดกับการควบคุมอย่างนี้ปกติเราขับรถยนต์ใช่ไหมเราก็จะแบบอย่างนี้แต่นี้มันต้องอย่างนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยมันจะไปซ้ายไปขวาแล้วเราก็ขากลับเราก็แบบเหมือนฝ่าขึ้นมาก็มีความแบบใจนิดนึง
อ๋อเอางี้ไม่ถามความรู้สึกออมแล้วถามเพื่อนดีกว่า
โอ้โห
คือออมนั่งซ้อนท้ายเพื่อนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนที่เพื่อนอะไปซ้อนท้ายเขาอะเพื่อนคิดยังไงเพื่อนกล้าขึ้นไปหรอ
โอ้โหตอนแรกก็คิดว่าน่าจะโอเคนะ
อ้าวแล้วไม่โอเคเหรอ
เอ้ยโอเคโอเคแต่ก็รู้แล้วว่าชีวิตมันแขวนอยู่บนเส้นได้เนี่ยเป็นไง
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่ใช่แม่ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เห็นแล้วแหละออกตัว
เออเออเออ
เหมือนเครื่องยนต์แบบว่าน้ำมันไม่เข้าเครื่อง มีส่งสายตาสงสารเพื่อนเอาเหอะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปลุยกิจกรรมต่อไปกันเลย
โอ้อะไรอีกอะ
ต้องเอาหน้าอกอีกป่ะ
เล่นด้วยกันเลยเล่นด้วยกันเลย
ไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยเป็นคนที่เสียสละ
เล่นด้วยกันไปเลย3 คน
เอาละเล่นด้วยกันนะอ๋อคุยนานๆน้องเคยเล่นด้วยงั้นไปเล่นด้วยกันค่ะกิจกรรมต่อไปคือ
ครับ
Fun Tube
ฮะคืออะไรอะ
เออ
ไปดู
อ๋อ
Say hi, the song from inside. It take me to the world wide. Let's say hi. Say hi, the song from inside. It take me to the world wide. Let's say hi.
สนับสนุนโดย นีเวีย
ช่วงที่แล้วนะคะ น้องเพื่อนกับน้องออมนะคะ ได้เล่น Jet Ski กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะมาสนุกกันต่อเลยกับ Fun Tube ไปลุยกันเลยค่ะ
กิจกรรมต่อไปพร้อมแล้วค่ะเขาก็เตรียมให้เราเรียบร้อยก็คือ Fun Tube นั่นเองเคยเล่นกันเปล่าเคยเล่นเปล่า
เป็นไงอะ
<laughs> ไงคะ
น่ากลัวป่ะ
พี่ติ๊กก็ไม่เคยว่ะ
เอ้า
พี่ติ๊กแล้วมันจะคว่ำไหมคะเนี่ย
เราก็เดี๋ยวคนเรือเขานิดนึงนะ
อ๋อ เราก็มือเหนียวเหนียวเกาะเอาไว้เกาะกันเอาไว้
เกาะไว้ เดี๋ยวไปลองเล่นกันค่ะเลยเย้ นี่ค่ะ
สนุกมากค่ะ
หนุกอยู่คนเดียวเลย
สามคนนั่งริมนะ
เสียง เก่งคออย่างเงี้ย
คนนั่งริมน่าจะเสียวมากเลยนะแบบเสียวจะคว่ำหน้าหงายหลัง
ทำไม แต่เรื่องของเรื่องคือเพื่อนอาจจะหูแตกนิดนึงเพราะว่านั่งประกบสองสาวอะนี่เลยบิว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 ก่อนเลย
ครับ
ตั้งแต่ต้นโดยที่ยังไม่
ยังไม่ได้ออก
ได้ออกตัว
ออกไปแล้วก็กรี๊ด
ออกไปแล้วก็กรี๊ด
แล้วเขาชะลอก็ยังกรี๊ดอยู่
ไม่รู้กรี๊ดทำไม ผ่านไหมกิจกรรมนี้
ผ่านนะ
ผ่านครับ
ผ่านค่ะต่อไปลุยแดนต่อไปกันเลยกิจกรรมนั้นก็คือ Wakeboard
Wakeboard ไงใช่
ของคุณ
ของออม
เราจะนั่งเชียร์
ของออม
ของใครเล่น
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวทรงตัวยังจะไม่ได้เลยเดี๋ยวคอก็แตกหรอกกิจกรรมที่เพื่อนจะหล่อมาก
แต่ถ้าเขาตกนะเราจะเป็นเสียงหัวเราะ
ให้กำลังใจกันมาก
โอเคปล่อยเพื่อนไปเตรียมตัวกันค่ะเราจะช่วยลุ้นค่ะ เย้ เป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้โหตอนนี้นี่
ใจเต้นใจเต้นใจเต้นตุบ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 
ไม่ขนาดนั้นเราก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่ามันเป็นการเล่น wakeboard ครั้งแรกในทะเล
อ๋อแต่เคยเล่นแล้วนะ
มัน เคยครับเคยที่ไทยก็จะมีเล่นแบบตามสายเคเบิลใน lake อะไรเงี้ยมันจะน้ำนิ่งๆ
อ๋อ อ่าอ่า
แต่อันเนี้ยมันเป็นในทะเลมันจะมีคลื่นมันจะมีลมมันจะมีอะไรแบบเป็นอุปสรรคเยอะมากก็ไม่รู้ว่าจะเป็นไงเหมือนกันก็ต้องลองดู
อ่า เดี๋ยวจะช่วยลุ้นค่ะ มาลุ้นน้องเพื่อนกันค่ะกับการเล่น wakeboard กลางทะเลครั้งแรก คุณคณินเท่มากสุดๆ เป็นไงครับเป็นไง
โอ้โห กว่าจะขึ้นได้นี่โหดเอาเรื่องอยู่นะ
โหดไหม
โหดมากเพราะว่าตอนขึ้นเนี่ย มันก็มีคลื่นย้อนมา
อ๋อ
เรียกว่าต้องใช้กำลังมากขึ้นกว่าที่เคยเล่นอ่ะ 2-3 เท่าเลย
โอ้
ปกติจะแบบขึ้นก็ชิวๆอะไรเงี้ยแต่
ชิลเพราะมันไม่มีคลื่นเพราะว่าในบึงในอะไรมันจะน้ำมันนิ่ง
ใช่แต่พอมาในทะเลโอ้โห หัวทิ่มเลยรอบแรก
<laughs> แต่เก่งนะเพราะว่าหัวทิ่มแค่2 ครั้งแล้วเพื่อนก็ขึ้นได้แล้วท่าสวยมากคุณผู้ชมค่ะท่าเท่เท่สุดๆนี่ครั้งนี้เชียร์น้องอวยน้องค่ะ
อวยครับอวย
อวยอวยอวยอ่ะโอเคไปพักผ่อนเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่าเพื่อเพิ่มพลังหน่อย
โอ้ยสุดยอดเลยหิวแล้วตอนนี้
แดดร่มลมตกขนาดนี้
ลมตด
ลมตดเหรอคะหรือลมตก
<laughs> ลมตกไม่มีใครช่วยเลยอ่ะเรามาทำกิจกรรมต่อไปกันเลยกิจกรรมที่ว่าวันนี้ชิลสายชิ
<laughs>
ครับ
ชิลมา
ลต้องมานั่นก็คือ
ก Sunset Cruise ค่ะ
ครับโอเค
นั่นเองพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอเรือนะคะจะพาเราไปนั่งครูซกันค่ะ
ค่ะเพื่อชมพระอาทิตย์ตกนะคะสวย
ครับ
พระอาทิตย์ตกดินค่ะ สวยไหมดูสวยสวยโอ้ยนี่สายชิล
นี่เสื้อสวยนะเนี่ยวันนี้
วันนี้ใครซื้อให้
อะไรอ่ะ
วันนี้ใครซื้อเสื้อให้
เทปหน้าไง
เจ็บอะไรวะ
อะไร
เอ้ยเที่ยวหน้าไง
คำตอบคำถามไม่ตรงกับคำตอบเอ้ยคำตอบไม่ตรงกับคำถาม
ผมก็ต้องเที่ยวหน้าไม่ใช่เทปหน้านะเที่ยวหน้า
งงไหม
ไม่งงอ่ะ
ไม่งงเราสองคนงง
เรางงไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงทะเลไปเลย
โอ้โห
เรามาทางอีก jetty หนึ่งนะคะกีนี้จากท่าเรือนี้ก็ขึ้นเรือนี้เลย
ครับ โอ้โหนี่เลย
อังสนาเวราวารูลำนี้ค่ะจัดเต็ม
นี่เราดินเนอร์กันที่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
หมายถึงไป อันนี้เราแค่ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน surf ๆเดี๋ยวเรามาดินเนอร์กันอีกดินเนอร์ก็แบบว่าไฮโซ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะไปลงเรือกันค่ะ
ไป
เรือออกไปได้ไงอ่ะ
พี่ติ๊กคะเกิดอะไรขึ้นคะคนขับเรือ
ตอนแรกตกใจเหมือนกันคือเฮ้ยเรือมันออกแล้วไปได้ยังไงคนขับเรือยังไม่มาเลย ไม่มีจริงแต่เขามี2 control
โอ้
เขา control ข้างบน
ข้างบนนะครับ
เอาซะหลอนเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็แล่นเรือออกมากลางมหาสมุทรนะคะ
ครับ ครับ
นอกจากจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วค่ะคนเรือบอกว่าถ้าโชคดีเนี่ยเราจะเจอกับโลมาเล่นน้ำด้วย
โอ้ ยนี่
แชร์โล
เขาบอก
เราก็กำลังส่องอยู่
มาแชร์ location มา
แชร์โลมา
ไปเฮ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
มุกนี้กลับบ้านดีกว่า
โอ้ ยอันนี้โอเคแชร์โลมา เราอยู่ตรงนี้แหละให้เขามากันนะอ๋อ location ถ้าโชคดีนะคะเขาบอกว่าช่วยกันภาวนานะคะสาธุโลมาจ๋าอยากเห็นจังเลย
อ๋อโอเคโอเค เอ๊ะแต่แปลกนะปกติมองพระอาทิตย์เนี่ยจะแสบตาเนี่ยมันทำไมไม่ค่อยแสบตา
ก็คุณไม่เคยเปิดตาตลอดเวลาอยู่แล้วเพื่อน
ก็คุณหลับตาตลอดเวลา
เฮ้ยจริงๆจริงๆเนี่ยพอมองแล้วมันชัด
หลับตา ไหนดูดิ
ชัดกว่าทุกครั้งนะลองถอดแว่นมอง
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้เลย
หลอกกันชัดๆ
เออ
ระหว่างถ่ายรูปเสร็จมีคานาเป้ให้ทานกันค่ะ
อื ม
หยิบชิมกันได้เป็นชีสมีทูน่ามีแซลมอน
เฮ้ย
อันนี้เป็นชีส
นี่ชีสเหรอ
ชีสอันนี้ทูน่า
อืม
อืม
โอ้
โอ้ เล่นมุกเล่นมุกไม่มีอะไรเล่นมุก
เรามาเปลี่ยนมุมมองการยืนถ่ายบ้างคุณผู้ชมอุ้ยนี่นี่นี่กำลังรับขอบฟ้าแล้ว
ครับ โอ้เมื่อกี้ยังอยู่ข้างบนเมฆตรงนั้นอยู่เลยลงมาไวมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่สวยสวย โลมาจ๋าวันนี้ไม่หาพวกเราจริงเหรอ
ใช่ลงมาไม่โชว์ตัวเลย
ไม่ได้จ่ายเงินค่าโชว์ตัว <laughs> ไปแล้ว See you tomorrow ถึงแล้วค่ะเราไปทางนี้ได้ไหม
ลงตรงนี้
ไปไหนคะ
<laughs> ลงนะครับ
ลงนะคะ
ขา
เอาขึ้น
ลงเราไปทางนั้นไงขาขึ้นดอกทางนี้มีประตู
อ๋อ
โอ้ย
ถึงแล้ว
เสียดายจังเลยคุณผู้ชมขาเรือเขาแบบเขาน่ารักมากนะเขาพยายามที่พาเราตะเวนรอบๆมหาสมุทรเนี่ยเพื่อให้เห็นแบบว่าโลมาแต่วันนี้โลมาไม่ทำงานวันศุกร์สงสัย
ฟินมาก ครับ ให้เห็นโลมาด้วย
ใช่วันหยุดวันหยุดของน้องโ
ไปปาร์ตี้
ใช่
ล
ศุกร์ปาร์ตี้ไงโลไปปาร์ตี้
ก็ไม่มีใครแชร์โลมาไงโลมาก็เลยไม่มา
เออถูก
โอ้โห
เล่นชั้นสองยังได้อยู่
โอ้โห
ตึงโป๊ะ อ่ะหิวกันแล้วยัง
หิว
หิว
ถ้าหิวแล้วเราไปเลยอาหารมื้อค่ำกันเลยไปดินเนอร์กันค่ะ ปาแชร์โลกันปะ ต้องเคลียร์คืนนี้แชร์โลมาเนี่ย
Say hi the sun from inside. Take me to the world wide. Say hi. Say hi the sun from inside. Take me to the world wide. Say hi.
สนับสนุนโดยกระเป๋านักเรียนและถุงเท้านักเรียนตราด็อกเตอร์ ช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกสวยๆกันไปแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะได้เวลาดินเนอร์กันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมอาหารชาวมัลดีเวียนกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงแล้วห้องอาหารคานี่นั่นเองค่ะ
เย่
ซึ่งวันนี้นะคะเป็นอาหารบุฟเฟ่สไตล์ของมาล
ครับ
มาดิเวน
ดีเวียนั่นเองค่ะ อยากให้น้องๆได้ริมรสอาหารของสไตล์ชาวเกาะเป็น
ครับ
ชาวมาลดีเวียนกันดูว่าเป็นยังไงกันค่ะ
ต้องมีแบบว่าบาร์บีคิวแน่เลย
ใช่มีแบบว่าอย่างน้อยก็ต้องมีเครื่องเทศมีกลิ่นอายของเป็นแบบว่าชาวมัลดีฟ
ครับ
ไปข้างในกันค่ะ
ว่าตัวใหญ่มาก
โอ้ย มาซูมแรกกันเลยย่างฟูฟ้าฟูฟ้า
เห็นอย่างนี้นี่ปลาจริงเหรอเนี่ย
เอามาตอนไหนเนี่ย
ตอนแรกพี่ติ๊กก็งงเหมือนกัน <laughs> พี่ติ๊กก็งงแบบว่า
ก็มาแล้วโอ้โห
เฮ้ยจะแบบอ๋อเป็นของจริงนี่นะปลาสดๆกันเลยต้องสั่งซุ้มนี้ต้องสั่งนี่มีทั้งปลาเก๋าแดงปลาทูน่าปลากระพงแดง
ธง
แอบมีเนื้อ
มีไก่
แดง
ไก่ด้วยนะคะ
มีเนื้อไก่ใครกินเนื้อไก่
แล้วก็มีน้ำจิ้มหลากหลายมาก
เดี๋ยวเราสั่งไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้เขาย่างแล้วก็เดินกลับมาเอา
ครับ
เราก็สั่งกันไป่แล้วนะคะต่อข้างในนี้ค่ะเขาจะมีลายของบุฟเฟ่ต่างๆตามซุ้มต่างๆใครอยากจะกินอะไรเลือกจะรับประทานอาหารอะไรไปเลือกกันเลยค่
นี ครับ
ได้เลยค่ะตักได้เลย
ะไปค่ะพี่ติ๊กขอ มีเมนูในใจแล้ว โอ้มาซุ้มแรกกันเลยเป็นแกงกะหรี่นะคะมีทั้งเป็นมันแล้วก็เป็นเนื้อปลาทานกับแป้งแบบนี้ค่ะมีแป้งแผ่น นี่เป็นเนื้อปลาย่างซึ่งเราสั่งไปแล้วเป็นปลากระพงเหมือนกันค่ะอ้าวสุชาได้อะไรคะ
ได้หลายอย่างมากเลยค่ะ
โอเครวมมิตรมาแล้วพี่ติ๊ก
อุ้ยนี่อะไรเอ่ย
เป็นทูน่ากะหรี่ทานกับแป้งปะ
อุ้ยน่าลองมากค่ะ
ตักตรงซุ้มนี้เลยเดี๋ยวพี่ติ๊กเดินหน้าไปตรงนู้นนะ นี่มีซุปด้วยนี่อะไรเอ่ยอ๋อนี่เป็นผักย่างค่ะอันนี้เป็น chicken สไตล์ Maldivian ค่ะสุชาตื่นเต้นมากได้ยินเสียงตลอดเวลาค่ะอาหารเยอะอาหารเยอะ อันนี้ขนมต่างๆเป็นขนมหวานเดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาตักนะคะก็มีหลายอย่างเลยฝั่งนู้นมีอะไรเอ่ยอ๋อเป็นพวกสลัดบาร์ค่ะ อ้าวตักกันมาแล้วเรียบร้อยแต่ละคนหน้าตาน่ารับประทานไหมของเพื่อนมีอะไรบ้างครับ
ครับ ของเพื่อนจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขำดิอย่าเพิ่งขำดิโอ้โห
<laughs> ของเขาก่อน คือจริงๆเขาก็มีจานให้เยอะแยะนะเพื่อนครับเพื่อนตักกล้วยหอมทอดมาด้วยซึ่งมันเป็นขนมหวาน
คือเพื่อนเป็นคนที่กินของหวานกับของคาวรวมกันได้หมดเออเขาก็ดูกินง่ายนะ
ใช่ กินง่ายอย่าทำอะไรยากๆมาให้กินคือเป็นคนกินง่าย
คือ อ๋อ
กินง่ายคือชอบกินของหวานของคาวรวมกัน
คือที่เขาแบบตักมาปุ๊บเฮ้ยมันเอาขนมหวานใส่จานขาว
ครับ อ่ะมาเดี๋ยวโอ้โหชิมดีกว่าแล้วทำไมถ่ายแต่จานพี่ติ๊กล่ะครับจานผมมันไม่น่าถ่ายตรงไหน
อ่ะ นี่
ก็ช็อกโกแลตคุณเปื้อนไก่แกงกะหรี่ไปแล้วอ่ะ
คุณตัก อาหารไม่น่ากินเลยดิฉันอวดคุณผู้ชมคนเดียวพอค่ะนี่หน้าตาอาหารของกัญญารัตน์ตักมาอุ้ยเสียงดังมากเลยมีแขกนั่งด้วย
แปลกแน่เลยอ่ะ มีศิลปะค่ะ
อยากโชว์มั่งนี่
มีเสียงปะ ไม่ต้องเลยอายเขามากเลย
ไม่ต้อง
มีแป้งผัดดามนะคะมี
นี่นี่นี่
ข้าวหมกเป็นหมกทูน่าไม่ใช่หมกไก่นะคะแต่ว่าแอบเนื้อไก่มาด้วยเป็นแกงกะหรี่เนื้อปลาทูน่ากับผัดผัก
ครับ
ของออมก็ง่ายๆค่ะตามพี่ติ๊กหมดเลย ยกเว้นแผ่นโรตีเอาเป็นสลัดแทน
พอเป็นสลัดแทนแล้วก็มีปลาย่างที่เราสั่งไว้ตั้งแต่
อืม
ปลา
ซุ้มแรกกันนั่นเองค่ะซึ่งน้ำจิ้มเขาก็มีไว้ให้เราเลือกแล้วก็ตักมาละซีฟู้ด
ครับ
ค่ะ
อ่ะจัดกันไปค่ะชิมเลยค่ะคุณเพื่อน
อืม นี่
ค่ะ ปลาแล้วช็อกโกแลตเป็นไงคะ
อืม
ปลาช็อกโกแลต
ไม่ใช่โอ้โหเอาอีกแล้ว
ก็เห็นช็อกโกแลตมันไหลลงไปแล้ว
<laughs> ไม่โดนไม่โดน
<laughs>
โอเคนะครับเนื้อ
เนี่ยช่วยกันก็ได้นะ
คือไม่รู้ใช่ไหมคือไม่รู้ว่าเป็นขนมเนื้อ
นุ่ม
รู้เขารู้ค่ะ
นุ่ม
นุ่มครับ
เนื้อนุ่ม
นุ่มเลยแล้วก็รสชาติ ดีครับไม่เผ็ดไม่อะไรกินง่าย
ก็คุณไม่ได้ใส่พริกก็คุณจะเผ็ดได้ยังไงล่ะ
<laughs>
นี่เป็นปลาย่างกับไก่ย่าง นะคะนี่เหมือนกันราดน้ำจิ้มมาขอตัวชิมน้ำจิ้มดีกว่า
พร้อมกันเลยเพราะว่าเราเหมือนกันเลยของเราเหมือนกันเลย
เหมือนกัน
อืม
ชิมน้ำจิ้มนี่มันดูจิ๊ดจ๊าด
ผมก็เหมือน
ไม่เหมือนตรง
ไหนไหน
อย่ามาเหมือนเลย
นี่ไง
น้ำจิ้มก็ใส่น้ำจิ้มก็ปรุงไม่แซ่บ
ซุ้มเดียวกัน โอเค
นี่ปลาค่ะปลา
โอเค
ถ่ายรูปกันเองเลยวันหลังอ่ะไปถ่ายรูปกันเองเลย
โอ้ยรูปสวยๆทุกวันที่ลง IG ได้ลงโซเชียลได้เนี่ยเพราะคุณเพื่อนเลยนะคะให้เครดิตตลอด
อืมปลาโอเคมากค่ะ
ปลาโอเคนี่มาชิมนี่ค่ะข้าวหมกกันค่ะ ต้องไปลองอันนี้
สไตล์ข้าวหมกนี่แหละ สไตล์ข้าวหมกไก่บ้านเราแต่ว่านี่เป็นข้าวหมก ที่เหมือนมีทูน่าแบบผัดลงไป
อ่ะเดี๋ยวทานกันเสร็จนะเราก็จะแบบว่าไปลื่นเริงก่อนนอนกันนิดนึง
อืม
วันนี้นะคะเขาจะแบบว่ามีโชว์เป็นแบบว่าสไตล์ของ Maldivian โชว์ให้เราได้ดูให้
อ๋
อ
แขกที่มาพักได้ชื
อ
ม
ม
จะเป็นยังไงนะนึกภาพไม่ออก
เขาจะมีการแสดงพื้นบ้านกันค่ะ
โดดยางอะไรเงี้ยครับ
มองตาบนแพลบ
มองบนแผล
ซ้ายและขวา
เขาต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิคะเพื่อน
<laughs> โอเคไป
เดี๋ยวนี้นางมาแรงแซงทางโค้งจ้า
เออ ค่ะ
เชียร์ หนังท้องตึงแต่ว่าหนังตาเพิ่งหย่อนนะ
เฮ้ย ครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าติ๊กยังมีโชว์อีกหนึ่งโชว์ให้น้องๆได้ชมคุณผู้ชมก่อนนอนในคืนนี้อีกด้วยค่ะโชว์ที่ชื่อว่า
โบ
โบดูเบร
โอดูเบลู
ดูเบลู
ู
ช่วยช่วยช่วย
คือ
<laughs>
ซึ่ง
รอมานานมากเลยครับโชว์เนี้ยจริงๆไม่มันดึก
ทำไมอยากดูมากนานมาก อ๋อแล้ว
อ๋อคิดว่าจะเล่นมุก
โชว์ดึกก็คือหลังอาหารเขาให้แบบว่าแขกที่พักเนี่ยทานอาหารกันให้เสร็จสรรพก่อนแล้วค่อยโชว์มันโชว์อยู่
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ตรงไหนของเกาะคะ
ตรงนี้คือโซนคูเลดิบาร์นะคะนี่ก็จะมีคนมารวมตัวกัน
อื
ตอนนี้เขาเริ่มแบบต้องเต้นต้องเต้นทีนี้แล้วเพื่อจะเรียกแขกมาแล้วหลังจากที่ทานข้าวเสร็จ
ม
มาตรงที่ชุมนุมตรงนี้ไปจับจองที่นั่งกันค่ะ
อืม
ไปจับจองที่นั่งกัน
คนเพียบเลยอ่ะตอนนี้
คนเพียบ
นี่ที่เรา
มีคนอยู่ข้างหลัง
Thank you.
ไปแล้วกับหนึ่งการแสดงค่ะ
Thank you.
และแล้วการแสดงก็จบลงไปแล้วค่ะ การแสดงพื้นบ้านนะคะ ของพวกเขานั่นเองค่ะ ง่วงกันยัง
ยัง
ดูตาดิ <laughs> เสแสร้งมากๆเลยเราเล่นละครตลอดเวลา
เล่นละครไม่ได้เลยนะ
เอ้ยยังค่ะยังอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเก็บข้าวของพักผ่อนให้เต็มที่แล้วพรุ่งนี้เช้า เราจะไปที่อีกที่หนึ่งกันค่ะ
ที่ไหนคะ
ไม่บอกไปพรุ่งนี้เช้าไปด้วยกันค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะคุณนาย
ฝันดีครับ
จบกิจกรรมในวันสุดท้ายที่ Angsana Velavaru ก็หมดเวลาของช่วงติ๊กพอดีเลยนะคะ วันศุกร์หน้าห้ามพลาดนะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่เซนทาราแกนค่ะ อีกหนึ่งรีสอร์ทสุดหรูของ maldives ค่ะ วันนี้นะคะติ๊กคงต้องลาไปก่อนค่ะ ช่วงหน้าพบกับ Say Hi New Generation ค่ะ
Say hi, the sun from inside. It take me to the world while I say hi.